จะเป็นเด็กนั่งอยู่นู่นนู่นนู่น นู่นน่ะ โอ้เจอละ นั่นเห็นนะเพื่อนเสือก็บอกผมว่าให้เดินขึ้นมานะ ขึ้นมาทางขวามือ เจอละ เอาข้าวมาให้น้องกินก่อนนะ นี่ น่าจะใช่นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเอาข้าวมาให้น้องก่อน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับก็วันนี้พบกับผมนะเอก AEK ครับผมก็วันเนี้ยผมเนี่ย ก็ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะผมเนี่ยขึ้นมาเอาข้าวขึ้นมาให้น้องของ คนที่มาจากเมืองลับแลนะ เพื่อนเสือเนี่ยก็ได้บอกผมไว้นะว่า น้องเนี่ยอยู่ที่ไหนนะตอนนี้ ก็เอาข้าวมาให้แกนะก็ตอนเนี้ย ลุงคนที่มาจากเมืองลับแลที่ผมไปเจอเนี่ยผมเนี่ยได้เอาไปให้เล็กแล้วนะ เล็กเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะพาขึ้นมาเพราะพาแกนะไปหาอะไรกินกันอยู่ เดี๋ยวก็น่าจะตามขึ้นมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปหา ลูกของแกก่อนนะเพราะว่าเสือบอกว่าลูกแกเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาก่อนโอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคครับไป โอเคครับพี่พี่ตีเดี๋ยวไปกันเลย ก็น่าจะเป็นทางนี้นะ เดินลำบากเลย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมเนี่ยลองเดินขึ้นไปด้านบนก่อนนะพี่ตีนะ เดินหาทางดูก่อน ดูดิ อยู่ข้างบนนู้นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมหาทางขึ้นไปก่อนนะ โอเคครับพี่ตี ตอนนี้ผมเนี่ยเดินขึ้นมาก็ น่าจะเป็นแถวนี้นะ ที่เพื่อนเสือเนี่ยบอกผมนะ น้องแกน่าจะรอพ่อแกอยู่ น้อง น่าจะแถวนี้แหละที่เพื่อนเสือได้บอกผมนะ ผมหาเดินแถวนี้ก่อน เสือบอกให้หามองแถวด้านบนนะ แล้วฝนก็ตกด้วยนะโอ้โห เพื่อนเสือนี่น่าจะพากลับบ้านนะพี่สินะไม่น่าพาให้เก็บไว้อย่างนี้นะฝนตกทั้งวันเลย ผมเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านแล้วแหละ ถ้าเจอน้องเนี่ยเดี๋ยวผมให้น้องกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะขอตัวเดินทางกลับเลยนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องเนี่ยลงไปหาเล็กนะเพราะว่าเล็กเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะเดินน่าจะขึ้นมาตามผมนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะ พาพ่อแกขึ้นมาด้วย เฮ้ยเหมือนผมจะเจอแล้วนะ ใช่เปล่าเนี่ยไม่รู้นะแต่ว่าเหมือน จะเป็นเด็กนั่งอยู่นู่นนู่นนู่น นู่นน่ะ โอ้เจอละ นั่นเห็นนะเพื่อนเสือก็บอกผมว่าให้เดินขึ้นมานะ ขึ้นมาทางขวามือ เจอละ เอาข้าวมาให้น้องกินก่อนนะ นี่ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยเอาข้าวมาให้น้องก่อน กินข้าวยัง เอากินข้าวก่อน เดี๋ยวฝนก็ตกนะ ฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยไม่รู้น้องแกแล้วไม่หาที่หลบฝนด้วยนะ น่าจะรอพ่อแกอยู่นะ มาลงมาก่อนมา ผมเนี่ยน่าจะ เดี๋ยวจะจะพาน้องแกเนี่ยกลับลงไป ไปคุยกับเล็กก่อนนะว่าพาน้องแกเนี่ยไปหาพ่อแกเลยน้องแกเนี่ยน่าอยากจะเจอพ่อแกแล้วแหละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องแกไปหาพ่อแกนะ เดี๋ยวเล็กเนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวก็เจอพ่อแกได้เลย โอ้ดูดิ ฝนก็ตกแล้วโอ้โหน่าสงสารมากเลย เพื่อนเสือเนี่ยทำไมไม่น่าเพื่อนเสือน่าจะพากลับลงไปด้วยนะจริงๆเนี่ย เพราะว่าแบบฝนก็ตกนะว่าน้องแกเนี่ยอาจจะไม่อยากลงไป เล็กเนี่ยน่าจะพา พ่อแกมาด้วยนะเพราะว่าตอนเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมไปเจอเนี่ยโหแกเนี่ยหนาวสั่นเหมือนกันแล้วฝนตกแบบนี้นะ ดูดิ โหลำบากเลยถ้าฝนตกแบบเนี้ย ไม่รู้แกเนี่ยจะกลับกลับไปที่เมืองลับแลพวกแกกลับไปที่บ้านแกเนี่ยได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะผมก็ยังไม่เคยเจอเลย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะ พาน้องแกเนี่ย ลงไป สมทบกับเล็กเลยนะไหมเพราะเดี๋ยวเล็กเนี่ยนะเดี๋ยวเล็กน่าจะตามขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอรอเจอกันด้านล่างแล้วก็เอาว่าเอายังไงว่า ถ้าให้กลับตอนเนี่ยฝนตกนะไม่รู้ว่าไม่อยากให้อยู่อย่างนี้เลยกลัวเนี่ยไข้จะขึ้นแกนะ เพราะยุงเนี่ยกัดแกทั้งวันแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ ยุงเยอะมากเลยนะ ดูดิแล้วฝนตกนะพี่เปียตีนะดูโทรศัพท์เนี่ย หมองหมดเลยนะ ถ่ายไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ เบอร์เบอร์แล้วนะพี่ตีนะเพราะว่าฝนตกนะ น้องแกเนี่ยไม่กินเลยนะมันไม่เคยเจอผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมคุยก็ไม่คุยกับผมเลย แต่ผมเนี่ยน่าจะ โหเสียงน้ำดังมากเลยผมไม่ใช่เสียงอะไรดังมากเลย
อืม
มาจากด้านล่างนู่นเลยนะ
ไอเด้ออย่าปอ ไอเด้ออย่าปอ
ก็น้องแกเนี่ยได้ถามผมนะว่าเจอพ่อแกไหมผมก็ บอกว่าผมเจอแล้วนะเดี๋ยวพ่อแกเนี่ยจะตามขึ้นมานะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะคุยกับน้องก่อนเพราะเมื่อกี้น้องเนี่ยคุยกับผมนะ น้องเขาถามผมนะผมก็ บอกว่าโอเคเดี๋ยวพ่อแกเนี่ยตามเดี๋ยวขึ้นมานะเดี๋ยวพ่อขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาพาพ่อมา
อืม
เสียงอะไรไม่รู้นะผมงงมากเลย ไปหาพ่อไหมลงไปหาพ่อเปล่า แต่ก็หน้าหน้าแกนะเหมือนพ่อแกอยู่นะ ผมดูหน้าเหมือนมากเลย โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ย พาแกเนี่ยลงไปด้านล่างดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยว ยุงยิงเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ได้หรอกพี่สิยุงเยอะมาก ถ้านั่งนิ่งๆแบบเนี้ยยุงจะกัดเอานะ ผมจะพาไปหาที่ หลบฝนดีกว่านะหาที่ต้นไม้นั่งดีกว่านะต้นไม้ใหญ่เนี่ยถึงน่าจะโอเคกว่าถ้านั่งอย่างเงี้ย โอ้กลัวไข้ขึ้นมากเลย ไป ไปไปกับพี่ไปเดี๋ยวลงไปหาพ่อไป ไปนี่มา แกก็ลงมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าผมก็ กลับทางไม่ถูกแล้วแหละเดินไปอย่างนี้แหละพี่สิ เดินลงไปเรื่อยๆนะ ตีนเขานู่นเลยนะ แล้วมันในป่าลึกก็แบบนี้นะพี่สินะไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะกลับกันได้หรือเปล่า โอเคครับพี่สิเดี๋ยวผมเนี่ยพาแกเดินลงไปก่อนนะพาน้องแกเนี่ยเดินลงไปก่อน ไปด้านล่างเนี่ยติดกัน โอ้เดี๋ยวพี่แกลงไปไวมาก นี่ แกเดินลงไปไวมากเลยพี่สิ นี่เดินตามแทบไม่ผมต้องวิ่งตามเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย แกเนี่ยน่าจะคิดถึงพ่อแกมากเลยนะลงมาก็ถามผมว่าพ่อเนี่ยกลับมาถึงไหนแล้วนะผมก็บอกว่าน่าเดินเล็กเนี่ยตามพี่เล็กเนี่ยจะตามขึ้นมานะ ขึ้นมาจากลงมาจากด้านบนนู่นเลยนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยพา น้องแกเนี่ย ลงไปหารอพ่อแกด้านล่างนะ เดี๋ยวเล็กก็น่าจะขึ้นมา ก็นี่นะ เดินกลับลงมาถึงที่ เมื่อวานแล้วไม่รู้น้องแกเนี่ยเคยมาแน่นะดูดิ พาผมเดินไปไหนไม่รู้นะ น่าจะน้องแกน่าจะเคยมาด้านนี้นะ ผมนี่ผมนี่เดินตามน้องแกนะน้องแกให้มาทางนี้นะ แต่ก็น่าจะเล็กน่าจะขึ้นมาทางนี้แหละ แกเดินไวมากเลย เฮ้ย นี่หรือเปล่านะมันมี พุทธรูปอยู่นะ นี่ดูดิ ดูดิ น้องแกมาไหว้นะ อ๋อน้องแกน่าจะเคยมาทางนี้แล้วนะ นั่งรอรอตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้ก็ได้เนาะ ไม่อยู่ โอ้ เนี่ยเจอครั้งแรกเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปถ่ายรอรอพี่ตรงนี้นะ รอตรงนี้นะได้ยินไหม ผมเนี่ยให้น้องแกรอนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไป กราบไหว้ดูนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยเจอแต่ผมจะลองไปถ่ายดู อ๋อ มันเป็นแบบว่าเหมือน คล้ายๆกับเหมือนพระพุทธรูปองค์เล็กนะ ดูดิ มันมันจะเป็นพระพุทธองค์หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเล็กกับพ่อแกนะขึ้นมากันยังนะเพราะฝนตกด้วย ผมก็ขึ้นมาก่อนผมก็บอกว่าจะเอาข้าวขึ้นมาให้ลูกแกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลงมา ถ้าพาลงมาได้นะคิดว่าจะเรียกยากนะ แกก็น่ารักมากเลยนะเรียกลงมาก็ลงมานะ ก็ถามหาพ่อแกก็ผมบอกว่าพ่อแกเนี่ยจะลงมานะ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินไปดูน้องแกแนะน้องแกก่อนนะ ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยขึ้นมาหรือยัง เดี๋ยวผมเนี่ยจะเล็กน่าจะเดินตามทางขึ้นมานี่แหละแต่ไม่รู้ว่าขึ้นมาหรือยัง เฮ้ยน้องเขาหายไปไหน อ๋อน้องเขายังอยู่นะ ตกใจเลย คิดว่าน้องแกเนี่ยหายไปไหน ก็ <coughs> ฝนตกนะพี่สินะ ก็เสียงไม่ค่อยจะดีละเป็นหวัดทั้งวันเลยพี่สิ ฝนตกทั้งวันเลยนะ แกก็ไม่กินข้าวนะ ให้กินผมก็บอกให้แกกินข้าวก่อนก็ได้นะแต่ฝนตกนะพี่สิกินข้าวไม่อร่อยแล้วฝนตกไปเนี่ย กินข้าวโหนั่งกินข้าวไม่ได้เลยนะ ไม่คิดว่าขึ้นมาแบบขนาดนี้นะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยพ่อของแกก็น่าจะขึ้นมาแล้วแหละเพราะว่าฝนมันตกปล่อยๆนะ เล็กก็น่าจะพาขึ้นมาได้แล้วแหละตอนเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าที่หมู่ที่ด้านล่างเนี่ยที่ วัดล้างเนี่ยที่เล็กอยู่เนี่ย ที่พ่อของแกอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าฝนเนี่ยหยุดตกหรือยังนะ เพราะว่าผมเนี่ยขับรถขึ้นมาก่อน เพราะผมรีบไปซื้อข้าวนะเพราะเสือบอกว่าลูกแกอยู่บนเขานี้นะ เสือก็น่าจะไปธุระที่ไหนผมก็ไม่รู้นะเพื่อนเสือก็บอกให้ผมเอาข้าวขึ้นมาให้แกก่อน ตัวไปไหนไม่รู้นะ เหมือนลูกแกเนี่ยน่าจะเคยอยู่แถวนี้นะ ดูดิ แกเดินไวมากเลย เดินไปไหนวะเนี่ย อ๋อเดินเดินมาหลบฝนนะ โอ้โห น้องแกก็น่าจะเคยอยู่แถวนี้นะดูดิ รู้ด้วยนะว่าตรงไหนหลบฝนได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งหลบฝนกับน้องดีกว่า ก็พี่เอตีฝนตกนะก็ต้องหลบกับน้องตรงนี้ก่อน น้องแกน่าจะหนาวด้วยนะเพราะว่าฝนเนี่ยตกทั้งวันเลย หนาวไหมหนาวไหม น้องแกบอกว่าหนาวนะ ไม่ได้เตรียมพวกผ้าห่มพวกผ้าชีพวกไฟชีมาด้วยนะ ผมมีตังค์ให้น้องแต่ว่าผมยังไม่ได้เตรียมมาจริงๆ แต่ผมเนี่ยน่าจะ ลงไปเรียกโทรหาเล็กแล้วก็ตามเล็กขึ้นมาเร็วๆดีกว่านะเพราะน้องแกเนี่ยโอ้โหตากฝนทั้งวันแล้วผมว่า ตั้งแต่เช้าแล้วแหละ เพราะฝนตกมาทั้งวันละ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยลงไปเรียกพ่อให้นะได้ยินไหม โอเคไหม ผมก็บอกน้องแล้วแหละเดี๋ยวผมลงไปเรียก ตอนนี้นะได้ยินป่ะไม่ต้องไปไหนนะ ก็ผมเนี่ยลงไปเรียกพ่อแกก่อนดีกว่านะไปเรียกโทรหาเล็กดีกว่า เพราะว่า แกเนี่ยอยู่ต้องนานแล้วดูดิ ผมไม่ไหวหรอก ให้นั่งรอทั้งวันอะ แต่ก็ยังดีนะฝนตกก็ยุงเนี่ยยังไม่มาเยอะนะถ้าฝนตกเรื่อยๆเนี่ยยุงไม่ค่อยเยอะนะ ถ้ามันตกตกหยุดๆเนี่ยยุงเนี่ยจะเยอะมากเลย โอเคครับพี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ย รีบลงไปด้านล่างเลย เพราะว่าตอนเนี้ย สงสารน้องแกมากเลย ก็เป็นหวัดนี่พูดอะไรแบบเสียงไม่ค่อยชัดเลยนะพี่ตีนะ <coughs> หายใจเนี่ยไม่ค่อยออก <coughs> ก็เมื่อกี้น้องแกเนี่ยพาผมมาทางนี้นะ ก็เดินกลับตามทางไปเรื่อยๆเลยดีกว่า ผมเนี่ยก็ อาศัยน้องเขาเอานะจำทางไม่ค่อยได้ เนี่ยจะไปกราบไหว้ พระแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เดินทางกลับไปก่อน ผมเนี่ยจะโทรเรียกเรียกขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่าต้องไปโทรตรงไหนถึงจะมีสัญญาณนะ โอเค ก็มากราบไหว้ก็พอแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะพี่เฟียตีนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปเรียกโทรเรียกเรียกก่อน เพราะลูกแกเนี่ยนั่งอยู่หลังอยู่โขดหินอยู่ด้านบนนี่นะ โอเคครับพี่เฟียตีเดี๋ยวผมเนี่ยคลิปผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะโทรกลับลงไปโทรเรียกเล็กเลยดีกว่า ก็ ใครที่รับชมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่เฟียตีนะก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน